ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับ SP News นะครับ
ครับ
ก็ช่องทางการรับชมอีกสักครั้งนะ
ครับผม
ครับก็ช่องทางการรับชมนะครับที่เรารับชมกันอยู่นี้นะครับก็ช่อง PSI นะครับจานดำ PSI 161 ครับช่องประมาณ
ครับผม
Channel นะครับก็
ครับ
ช่องของอาจารย์ประมาณของเรานี่เองนะครับ
อือฮึอือฮึ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องกฎหมายก็ปรึกษาสำนักงานกฎหมายอาจารย์ประมาณได้ครับ
ได้เลยครับผม
ท่านให้คำปรึกษาปัญหาฟรีครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าจะร้องเรียนร้องทุกข์ก็ทางไหนนะป๋าเติม
อือฮึ
.com
societypeoplenew@gmail.com แล้วก็081
ครับผม
880 0098 ยังตื่นเต้นไม่หายเมื่อกี้เพิ่งวิ่งมา
0098
<laughs> เพิ่งไปงานวิ่งมา
อ๋อโอเคครับ
<laughs> ครับ
ไปทำกฐินกับเขามา
เราทอดกฐินสามัคคีที่วัดควนหนองหงมา
ทอดกฐิน ครับ
ครับ
โอเคโอเคแต่เขาต้องสามัคคีจริงๆนะ
สามัคคีกันวิ่งเลยเหลือ20 คนสามัคคีที่ไหนล่ะครับ ตั้ง200 คนเหลือ20ไม่สามัคคีแล้วครับ
ไม่รักกันละ
ไม่รักกันแล้วตอนแรกก็รักกันดี
ใช่ครับ
ก็อะไร สมกันหัวสมหัวกันอยู่ดี
ใช่ครับ ก็เขาก็จะแบ่งเป็นข้างเป็นข้างไง
ครับครับ
อ่ะมา วันนี้เรามาดูเรื่องอุบัติเหตุกันบ้างครับก่อนอื่นก็
อันนี้มาเรื่อง อันนี้น่าสลดใจ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับครับ
ก็ถือว่าเป็น อุบัติเหตุแต่ก็ยังมีข้อกังขากันอยู่
อุบัติเหตุ อืมอืม
นะครับ ว่าอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ข้อสรุปก็ออกมาแล้วนะครับ
ฮะก็ทางญา
ครับทางญาติ
ติก็ออกมาชี้แจงว่า
ครับ
ไม่มีมูลเหตุ
ครับ
ไม่มีมูลเหตุว่าท่านทั้งผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยจะฆ่าตัวตายไม่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะคุยกันในเรื่องอะไรนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เรื่องที่วินาทีที่รถเก๋งตัดหน้ารถไฟนะครับที่อำเภอหัวหินแล้วก็ถูกชนจนเสียชีวิต2 ท่านนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับความคืบหน้าก็คือขบวนรถไฟพุ่งชนรถโตโยต้าแคมรี่นะครับ
ครับ
สีดำบริเวณจุดตัดกลางทางบ้านไร่นะครับบ้านไร่กล้วย
อืม
นะครับหมู่ 5 นะครับตำบลต้นมะม่วงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมาของวันที่ 28 นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายนะครับตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนะครับล่าสุดยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับวันนั้นน่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือโดนชนเสร็จแล้วเนี่ยเคลื่อนย้ายไม่ได้เลยเขาบอกใช้เวลาประมาณ
อืม ต้อง
6 ชั่วโมงกว่าจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้
ใช่ใช่ ต้องใช้
รถไฟอีกขบวนหนึ่ง
รถไฟ ดึงออกมา
มาดึงรถคันนี้ออกมานะครับแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ครับ อืม
นะครับว่า แกจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าเพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็วิจารณ์กันนะครับแต่ล่าสุดก็รู้สึกว่ามีญาติออกมาพูดแล้ว
อืม ครับ อ่าครับ ออกมาชี้แจงแล้วมาชี้แจง
ครับออกมาชี้แจงแล้วว่าแกอาจจะดู GPS อยู่
อ่า
เรื่องการนำทางแล้วก็เห็นรถคันแดงเนี่ยไปได้
ใช่ อ่า
แกก็เลยตามไปโดยที่แบบไม่ได้มอง
ตามมา ไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำว่าอาจจะเป็นทางรถไฟด้วย
ใช่ใช่
นะครับ
อาจจะกำลังดู GPS กันอยู่
เห็น อ่า ครับ
อืม
เงี้ยครับก็อันตราย
ครับ ครับ
เนี่ยก็ถึงบอกว่า
แล้วก็คือเส้นทางนั้นน่ะ
ครับ
คือที่ไม่ที่ว่าทำไมข้อกังขาว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้เฉลยว่าตรงนี้มันมีทางรถไฟ
ครับ
ท่านทั้งสองคนท่านไม่เคยมา
ใช่
เหมือนกับเราอ่ะ
ธรรมดาครับเราไม่เคยไปที่ไหนเนี่ยเราหลุมตรงไหนเราไม่รู้แต่ถ้าคนอยู่ในพื้นที่รู้ว่าตรงไหนมีหลุม
เราที่ ใช่ ถูกต้อง เขาก็จะรู้อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เนี่ย อันตรายครับเรื่องการขับข้ามทางรถไฟนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ก็คือนายวิทยารัตนะนะครับอายุ54ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็นางรัชตะวันนะครับรัตนะอายุ53ปีนะครับก็เป็นสามีภรรยากัน
ครับ ครับ ครับผมครับ
ซึ่งไปเที่ยวนะ
ก็ท่านเนี่ยอยู่นราธิวาสนะครับตามข่าวก็ท่านอยู่นราธิวาสแล้วก็จะไปงานที่ขอนแก่น
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็เลยวางแผนไว้ว่าก็คือเดินทางแบบสบายๆ
ครับ
นะครับตามที่อันเนี้ยจากญาติที่เขาละ
ครับ
คืนแรกก็ขึ้นจากนราธิวาสมาพักที่ชุมพรหนึ่งคืน
ครับครับ
แล้วก็คืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปรับลูกสาวอีกหนึ่
ครับ อ๋อครับ
งท่านแล้วก็พักที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
แล้วถึงจะเดินทางไปขอนแก่น
ครับ
คือแล้วตอนเนี้ยพอมาถึงที่เกิดเหตุ
ระหว่างทาง
ท่านก็เหมือนจะแวะเที่ยวไปในตัว
อืมครับ
แล้วก็ยังถามญาติเลยว่าใครจะเอาของฝากอะไร
อืม
และโดยปกติท่านสองคนเนี่ยเดินทางก็จะใช้ GPS
อืมครับเนี่ย GPS ก็อันตรายเหมือนกันนะเ
ก็ประมาณนั้น ครับ
ครับ
พราะว่าอะไรรู้ไหม พาผมเข้าป่าไปไม่รู้กี่รอบ
ใช่ครับ
<laughs> ไปเจอทางตัน
ครับ
เมื่อล่าสุดเนี่ย
อืม
ไปต่างจังหวัด
ครับ
ก็ใช้ GPS
อืม
ก็ให้พานำทางไป
ครับ
อ้าวแล้วผมจะข้ามทางรถไฟยังไงเนี่ย
นี่เห็นไหม
ไม่มีถนนเลยไป
อ่า ครับ
เนี่ยมันคือเราไว้ใจไม่ได้
ครับ
แล้วก็อันตรายด้วย
ก็คือดูแล้วก็เป็นแนวทางอ่ะน่าจะพอได้แต่เราต้องดูความเป็นจริงด้วย
ได้ ได้ ต้องชำนาญพอสมควร
ใช่
อืม
ฮะ
การใช้ GPS เนี่ยต้องมีความชำนาญเพราะว่าจะมีการบอกเส้นทางครับ
นี่ ของป๋าเติมก็มี
ครับ
ของป๋าเติมไปเที่ยวแก่งกระจาน
ครับ
เพื่อนซื้อ GPS มาใหม่จะลอง
ครับ ครับ
ทั้งที่ตัวเองอ่ะกลับถูก
ครับ
ไปถูก
อืม
ครับทางลัด
ไปตาม GPS
ทางลัด
เลี้ยวเข้าไปเลย ใต้ถุนบ้าน ไปสิ้นสุดที่ เล้าไก่อีกแล้ว ผลสุดท้ายไม่เชื่อแล้ว
ครับ
นะครับ
มันผิดพลาดได้ครับอิเล็กทรอนิกส์กับอากาศนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็ถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเลยนะ
อืม
ผมว่าเป็นบทเรียนสำหรับการรถไฟด้วยนะ
ใช่
ว่าเรื่องการที่มีไม้กั้นไม่มีไม้กั้น
อืม
โอเคถึงจะมาพูดว่าบุคลากรไม่เพียงพอเนี่ยผมว่ามีอาสาสมัครตามพื้นที่นะเพราะผมเห็นว่า
อืม
เขามีอาสาสมัครช่วยเหลือนะ
ครับครับ
ครับ
จริงๆเราน่าจะเข้าไปทำ
นั่นแหละเลย
ชุมชนสัมพันธ์กับชาวบ้าน
อืม
จุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงแต่ผมว่ามันก็เสี่ยงทุกจุดอ่ะใครจะไปรู้ว่ารถไฟจะมาตอน
อืม
เนี่ยเนี่ยอย่างเนี่ย
ไหน ถ้าผมขับรถเก๋งผมต้องมีตารางรถไฟด้วย
เนี่ยอย่างท่านสองท่านเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ท่านไม่รู้จริงๆเนี่ย
ไม่รู้หรอกครับ
อืมครับ
ก็ดูลักษณะแล้วถ้าทางญาติบอกว่ายังโทรมาคุยยังอะไรมาคุยเนี่ยแสดงว่า
โทรมาคุยยังส่งภาพว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ
ระหว่างว่าที่แกจอดเนี่ยแสดงว่าแกดู GPS
ครับผม
พอเงยหน้ามาปุ๊บเห็นรถคันนั้นไปได้ก็ขับตามไปเลยขับ
อ่าท่านก็ไปเลยนี่นะครับนี่
เร่งไปเลย
อ่า
ก็อาจเป็นไปได้
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ครับ
ถือว่าผมถือว่ามันหลายครั้งนะ
อืม เราจะฝากอะไรการรถไฟไหม
อ้าวรถโดนชนเนี่ย อยากจะฝากครับก็คือว่าถ้าท่านไม่มีบุคลากรเพียงพอเนี่ยมันก็จะมีวิธีแล้วผมทำไมต้องไปบอกเขาด้วยจริงๆเขาน่าจะมีความรู้มากกว่าผมอีกนะ
อืม <laughs> แต่ว่าเนาะ
จริงๆแล้ว คือทำชุมชนสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่มาช่วยกันดูแลได้
อืม ครับ
ครับ
ก็คือมีจัดเวรกันมาดูแล้วก็ แหมทำรถเข็นสมัยก่อนเห็นไหม
อ่า
ที่เข็นน่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อะออฟบางจุดก็ยังใช้แถวบ้านผมก็ยังมีพอถึงเวลาก็เข็น
ทุกวันนี้ก็ยังมี เอานะ ขอให้มันมีที่กั้นก็พอ
อ่า
คือมีคนหนึ่งมีคนดูแลกับมีที่กั้น
ทำยังไงก็ได้ ครับ
เนี่ย 1.2 คน
ครับ
ครับ
มีเวรยามกัน
อ่า
ผมว่าดีกว่าให้เกิดเหตุแล้วเหมือนวัวหายแล้วล้อมคอก
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะมาบอกว่า ไม่ได้ทำเพราะว่าคนผ่านน้อย ก็ขอให้มีอยู่สักคน
ฟังไม่ขึ้นนะครับฟังไม่ขึ้นเพราะมันเป็นถนนที่อันตรายอยู่แล้วทางรถไฟคือเส้นทางอันตราย
ใช่ไหม อืม ถูก
ถูกไหม
ครับ
ไม่งั้นเขาก็ไปเดินเล่นกันได้เลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าบอกว่า สัญจรน้อย
อืม
แล้วคนในหมู่บ้านคุณไม่ห่วงเลย
ครับ
ก็นั่นแหละสิ
ใช่ไหมเด็กนักเรียนเด็กเล็กเดินข้ามทางขี่จักรยานผ่านไปผ่านมา
ครับ
มันไม่ใช่ไง
อันตรายอันตราย
เนี่ย ตรงนี้คือ พูดง่ายว่าถ้ามีงบ
อืม
ก็เจียกสักนิดนึงไ
อืม
ครับ
ปทำเป็นที่กั้นลักษณะไหนก็ได้แล้วก็ไปทำชุมชนสัมพันธ์ถ้าคนไม่พอ
ได้ อ่า
เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีนะ
ถึงเวลารถไฟมาก็
ใช่
นายนี่มาเอาไม้ไผ่ลงหน่อยสิ
แหม ผม
อืม
บอกให้นะ ถ้ามีอาสาสมัครเนี่ย
ครับ
ผมว่าก็ต้องมีคนเอาน้ำเอาอะไรมาให้เขา
ถูก
ครับใช่ครับ
แหม อบต.ดูแลในพื้นที่จะไม่ช่วยเหลือใช่หรือ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องมีมาช่วย
ครับ ใช่ อืม
ผมถึงบอกไงว่าพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรื่องสังคมไทยเนี่ยต้องใช้ชีวิตกันใหม่
อืม
ต้องกินอยู่แบบพอเพียงแล้วใช้ชีวิตแบบมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้
อืม
ครับ
อืม
สังเกตไหมสมัยนี้ อยู่ข้างบ้านกันไม่รู้จักกันทั้งนั้น
อืม
อืม
ใช่
แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลย
อืม
ใช่ครับ
แต่พอน้ำท่วม
<chuckles> รักกัน
เออ
ฮะ
อยากน้ำท่วมอีก
ไม่เอาแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> เอ้าไม่ใช่ คือผมถามเลยเพราะปัจจุบันนี้จริงๆนะ
อือฮึ
พอถึงเวลาเข้าบ้านปุ๊บ ปิดบ้านเงียบ
อ่า ไม่ไม่ไม่
ฮะ เวลาญาติมาถามว่าเอ้าข้างบ้านเขาไม่เชิญเขามาหน่อยแล้วทำบุญ
อืม
ครับ
ไม่รู้จัก
อ่า
อยู่บ้านติดกันไม่รู้จัก
ไม่ปฏิสัมพันธ์กันเลยเห็นบ้านนั้นยกเอ้ยเขายกทีวีอ๋อเขาคงมาย้ายบ้าน
ไม่ครับไม่ อืม อืม
ที่ไหนได้
เอาไปแล้ว
ไปแล้วเอาไปแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
เห็นไหม
นั่นแหละ
และอย่างเคสนี้ก็ จะไป ทางการรถไฟอย่างเดียวต้องฝากผู้ขับขี่ด้วยไหมว่าต้องระวังรอบคอบกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
เออ ผู้ขับขี่รถไฟอะครับ
ทั้งทั้งคู่ทั้งคู่
หรือว่าผู้ <laughs> เออ
ทั้งคู่เอ้ยรถไฟนี่มันลำบากครับ
ไม่ครับผม มันลำบากครับ
เพราะว่าผมก็รู้จักกับคนการรถไฟเขาพอสมควรเขาก็บอกว่า
ทำอะไรไม่ได้เลย
เหตุเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จริงๆถูก
ไม่ได้ รถไฟไม่มีเบรกแบบรถยนต์นะครับ
อืมเขามีกฎหมายอยู่แล้วในเรื่องของรถไฟ
ใช่
ครับครับ
ใช่
เวลาชนกันหรืออะไรอย่างนี้
คืออันเนี้ยก็ไปโทษคนขับรถไฟเนี่ยโทษไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
นะครับ
คืออันตรายแล้วเขาก็เสี่ยงด้วยนะเพราะเขาอยู่หัวขบวนอ่ะ
ครับ อ่า
เขาขับอยู่เนี่ย
ครับ อันนี้ดีดีว่าที่เขาไม่บาดเจ็บไปด้วยนะ
ถ้า นั่นแหละ
รู้สึกว่าตกรางด้วยนะ
รถไฟยางแตกอ่ะ
<laughs> จะไปสมัครสูบยางรถไฟไหมล่ะเดี๋ยวป๋าเติมไอ้ฝากเพื่อนให้
ไม่คือเคสเนี้ยเป็นเคสตัวอยากให้เป็นเคสตัวอย่าง
ครับ
ไม่อยากให้มีอีก
แหมแต่มันก็เกิดมาหลายครั้งนะป๋าเติมเห็นนะถ้าที่เห็นมาเนี่ย
คือ โอ้โห ไม่ใช่เคสนี้เคสเดียว
อ่า
มีอีกเคสหนึ่งที่ใกล้เคียงกันเลยวันที่ผ่านมาเนี่ยวันเดียวกัน
อ่า อ่า วันเดียวกันแหละ วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันที่รู้สึกจะที่ชลบุรี
ชลบุรี
ครับใช่ครับ
ชลบุรีโดนชนเหมือนกัน
ชลบุรี
อ่า
อ่ะผมถามเลยอย่างชลบุรีเนี่ย
อ่าฮะ
ถนนเลียบทางรถไฟอ่ะ ตรงนั้นอ่ะอันตรายไหม
อ่า นั่นเลย
นะแล้วผมว่ามันต้องผมว่า มันจะผิดพลาด เป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
ผมว่าตามแยกที่มีรถผ่านหรือรถไฟวิ่งเนี่ยผมว่าควรจะมีที่กั้นน่ะหรือไม่
ครับ
ครับ
งั้นก็มีเจ้าหน้าที่อ่ะ
คือยังไงก็ต้องมีคนประจำอยู่หรือมีมาตรการอะไรก็แล้วแต่
ต้องมี บางที เราไปต่างจังหวัด
ครับ
เราถามไหมเฮ้ยรถไฟเส้นนี้เขาใช้อยู่ไหม
อือฮึ อ่า เออใช่
ก็คือ ไม่รู้ว่าใช้หรือไม่ใช้
อ่า
หญ้ารกเต็มไปหมด
อือฮึ
ครับ
แล้วเงียบๆ
อือฮึ
แต่วันดีคืนดีอ้าวใช้นี่นา
เห็นป่ะแถวมหาชัยเห็นป่ะแม่ค้าตั้งกันเต็มเลย
พอเวลารถไฟมายกล่มหลบ
มา ปุ๊บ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 
ตลาดร่มหุบ
ตลาดลมหุบเออ
ตลาดล่มหุบ
อันนั้นก็นะมันก็
มัวแต่หุบล่มขาอยู่ที่รางรถไฟ
<chuckles> ปลาอยู่
<laughs>
แต่อันนั้นเขาเป็นที่รู้กันแล้ว
อันนั้นครับเป็นที่รู้กันก็คือเขาจะรู้ว่าเวลามาตอนไหนแต่อันเนี้ยเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้มีตารางอยู่เนี่ยไม่งั้นจะไปไหนต้องไปหาหัวลำโพงก่อนแล้ว
ครับ เขารู้เวลา อ่า ไม่รู้อ่ะ ใช่
อืม
มีรถไฟเส้นไหนมั่ง
โอ้โห ไม่เสียเวลากัน3-4 วัน
<laughs>
นะครับ
ครับก็อันนี้ก็ต้องฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม อือฮึ
ก็ฝากกันนิดนึง
อืม
ก็คือลองพิจารณาดูนะครับเราไม่ได้ติท่านนะครับแต่เราอยากจะ
ครับครับ ครับ
ทำให้มันดีหรือว่าก่อหรือว่าออกความคิดเห็นให้มันดีขึ้น
อ่า อือฮึ
นะครับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ดูข่าวแล้วรู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาทำไมไม่พูด
อืม อ่า
พูดมาครับเดี๋ยวเราจะเป็นกระบอกเสียงให้
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับท่านส่งข้อความหรือว่าอะไรติชมมานะครับอยากจะให้เราพูดอะไรกับหน่วยงานบ้าง
ติชมอะไรก็ อือฮึ
นะครับบางทีเราก็ต้องรอท่านพูดมาเหมือนกัน
ใช่
นะครับเราไม่รู้ว่าท่านต้องการอะไร
อืมใช่ครับ
นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการให้หน่วยงานไหนทำอะไร
อืม
ก็ฝากมาทางที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับหรือว่าก็โทรสายตรงมาที่เราได้เลยนะครับ
ได้ได้ ครับผม
0818800098 ครับ
ครับก็ยินดีที่จะเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็นะครับช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่อยากช่วย
ครับ รับ ใช่ ใช่ใช่ครับก็สังคมไทยจะดีขึ้นเพราะเราช่วยกันนะครับ
นะครับ ครับ ครับผม
ครับแล้วก็หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนการพนันที่ผ่านมานะครับเรื่องอุบัติเหตุนะครับก็เมื่อวานเราก็พูดเรื่องรถเมล์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็นี่ก็เปรียบเสมือนรถไฟเหมือนกันเพราะเป็นหน่วยงานนะครับเป็นองค์กรใหญ่
อือฮึ อืม อ่า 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 ใช่ ใช่
ก็น่าจะมีระเบียบวินัยมากกว่านี้นะครับ
อือฮึอือฮึครับ
ก็ฝากกันเอาไว้นะครับ
ครับผม
เรื่องรถเรื่องการจราจรนะครับอย่าทำผิดกฎขับรถย้อนสอนมันก็ผิดอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เราสูญเสียได้ด้วย
ใช่ คือ ครับช่วยๆกันนะครับเราอยู่ประเทศไทยด้วยกันทั้งไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่
ครับ ครับผมช่วยกัน ครับ ครับ เขาทำถน
ขอให้ช่วยกัน
นให้เรายูเทิร์นไกลหน่อย
อือฮึ
เราก็ไม่ต้องบ่นครับเพื่อความปลอดภัยเราไปไกลนิดนึงแต่ปลอดภัย
ครับ ครับ อือฮึเคารพกฎจราจรเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
มาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ
หวาดเสียวอีกแล้ว
หวาดเสียวครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการจราจรแต่ว่า
หวาดเสียวอีกแล้ว
สัปดาห์นี้ขอในย่านบางบัวทองนนทบุรีนี่เลย
<chuckles> ครับ
เขาจองมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วก็คือตรงนี้มันเป็นทางตัดใหม่เดี๋ยวมาชมกันครับพักสักครู่ครับ
ครับ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว ครับ